ไฮโซม่านฟ้าเดือดโดนโยงขายกระเป๋าปลอมพร้อมทั้งส่งข้อความถึงนักร้องดังด่วนกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์แทบจะในทันทีหลังจากที่จ๊ะนงผณีมหาดไทยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังออกมาโพสต์คลิปวิดีโอลงในช่อง ติ๊กต็อก เล่าประสบการณ์ตรงในอดีตว่าเคยถูกคนที่รักและเคารพหลอกขายกระเป๋าแอร์เมสปลอมให้จนเป็นเหตุให้ต้องสูญเงินเก็บหลักแสนเพราะความไว้ใจซึ่งลักษณะของบุคคลนี้เป็นผู้หญิงเก่งขับรถแลมโบกินีและใช้ของแบรนด์เนมทั้งบ้านและจากคำบอกเล่าของจ๊ะนงผณีทำให้บรรดาสายสืบโซเชียลพากันตีโจทย์ตามหาไฮโซคนดังกระทั่งหลายคนโฟกัสไปที่ไฮโซม่านฟ้านักแสดงสาวโปรไฟล์หรูดีกรีคณะกรรมการเทคโนโลยีและสารสนเทศสภาทนายความโดยล่าสุดไฮโซม่านฟ้าได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่ถูกพาดพิงถึงเรื่องนี้พร้อมวอนขอให้สาวจ๊ะออกมาให้ความกระจ่างหลังมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตนเองโดยได้ระบุว่าจากกรณีมีข่าวเรื่องไฮโซหลอกขายกระเป๋าปลอมให้แก่นักร้องท่านหนึ่งแล้วมีเพจหนึ่งนำไปโยนหินถามทางทำให้มีผู้เข้าไปคอมเมนต์พาดพิงมาถึงตัวม่านอย่างมากมายและจากเรื่องดังกล่าวม่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นและไม่ได้รู้จักกับทางนักร้องผู้เสียหายเป็นการส่วนตัวและอยากให้ทางนักร้องผู้เสียหายออกมายืนยันว่าไม่ใช่ม่านค่ะไม่งั้นจะมีคนที่เข้าใจผิดกันอย่างไม่จบไม่สิ้นและทำให้เราเสียชื่อเสียงซึ่งกระทบต่อหน้าที่การงานเป็นอย่างมากรบกวนช่วยให้ความเป็นธรรมและความกระจ่างด้วยนะคะเพราะม่านไม่อยากตกเป็นจำเลยในสิ่งที่ไม่ได้ก่อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ